ดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะมากดป๊อปแคทนะคะทุกคนและดูค่ะทุกคนและเดี๋ยวเราจะมากดนะคะเพราะว่าตอนนี้ประเทศนำค่ะ เมืองไทยเราไม่ได้นำนะคะตอนนี้มาช่วยกันกดเลยค่ะกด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 นะคะทุกคนกดไปเรื่อยๆนะคะ เราก็จะ กดไปนะคะ ดูค่ะพร้อม และดูกดค่ะทุกคน เรากดแบบเวอร์มากเลยนะคะทุกคนเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราจะให้ประเทศไทยชนะนะคะทุกคนและ ที่เรากดอยู่ในโทรศัพท์นะคะทุกคน ค่ะ ที่เราอยู่อีกห้องนึงนะคะมีห้องเราค่ะ พี่เราก็อยู่ห้องนี้แหละค่ะแต่พี่เราเข้าห้องน้ำอยู่มั้งไม่รู้อะ แต่ทุกคน นี่กดนี้ด้วย คนเห็นไหมดูมันเพิ่มสิ ดู มันเพิ่มแบบ หนักมากค่ะทุกคนตอนนี้นะคะประเทศอะไรไม่รู้นำค่ะไต้หวันอะไรไม่รู้ฮ่องกงหรือเปล่าไม่รู้อะทุกคนเนี่ย ดูสิประเทศไทยเขารีบกดกันแล้วนะคะ คนดู เราต้องรีบกดให้ถึงนะ ประเทศไทยเราอันดับ2เลยนะทุกคน เราไม่กล้า กดมหาศาลเลยค่ะทุกคน ดูเสียงกดสิ เฮ้ยมหาศาล คนดูอยากหายกันหมดนะคะทุกคนฮ่า ดูสิ คน จะบ้าตาย จะบ้าตายค่ะทุกคน จะบ้าตายเนี่ย ก็คือแบบบ้าตายเลยนะ ถ้าเราตายเนี่ยโอ๊ย เฮ้ยประเทศไทยอยู่แล้วเหรอ ประเทศไทยอยู่แล้วไม่ประเทศไทยไปต่อไปต่ออย่าหยุดอย่าหยุดไปต่อไปต่ออย่าหยุดอย่าหยุดอย่าหยุดไทยแลนด์อย่าหยุดนะอย่าหยุดอย่าหยุดไทยแลนด์อย่า ไทยแลนด์อย่าหยุดนะ ไต้หวันหยุดแล้วไต้หวันประเทศฮ่องกงหยุดแล้วมั้งไปหยุดแล้วหยุดแล้วหยุดหยุดหยุดอยู่ตรงนั้นแหละหยุดหยุดหยุดเดี๋ยวเราจะตามนะเฮ้ย โอ๊ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นะ หยุดหยุดหยุดอย่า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 หยุดนะอย่าหยุดนะประเทศไทยอย่าหยุดนะ เฮ้ยหยุดอีกแล้วหยุดอีกแล้วโอ้โห หยุดอีกแล้วหยุดอีกแล้วโอ้โห หยุดแล้วหยุดตลอดนะ เอ้ยหยุดอีกแล้วหยุดอีกแล้ว เวลาเสร็จไทยแน่ เสร็จไทยแน่เอ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วโอ้ยหยุดแล้วก็มาหยุดหยุดแล้วก็มาหยุดแล้วก็มา จบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะทุกคนอย่าลืมไปลุยกันด้วยนะคะ ไปโหลดเลยนะคะ Popcat ค่ะบ๊ายบาย